สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดราคาสุดอึ้งของชุดสีชมพูแสนหวานชุดนี้ที่ลิซ่า BLACKPINK ใส่ อยากรู้ไหมชุดสีชมพูช็อกพิงค์ชุดนี้ของลิซ่า BLACKPINK ราคาเท่าไหร่ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาลิซ่า BLACKPINK สร้างความฮือฮาด้วยการโพสต์ภาพสุดน่ารักในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยลิซ่าได้อวดลุคใหม่เปลี่ยนโฉมจากสาวผมสั้นสีน้ำตาลทอง เป็นสาวหวานผมสีชมพูและแน่นอนว่าลิซ่าลงไปแค่ สิบสี่ นาทีก็มีแฟนๆทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศกระหน่ำกดไลค์รัวๆกันกว่า หนึ่ง ล้านไลค์และ หนึ่ง ชั่วโมงยอดกดไลค์พุ่งไปสองล้านหกแสนแล้วครับ เรียกว่าตาสุดๆไปเลยครับด้านเพจ lisasweetgirl.style ได้เผยราคาชุดสีชมพูช็อคพิงค์ชุดนี้ของลิซ่าดังนี้ หนึ่ง เสื้อจาก Alexanderwang Turtleneck Sweater ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สอง กระเป๋าจาก CELINE Romy Bag ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ สาม Bandana ราคา สองร้อยห้าสิบสี่ เหรียญ สี่สร้อยคอจาก viviennewestwood ราคา สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ห้าสร้อยข้อมือจาก chromeheartsofficial ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ และ สองพันแปดร้อย เหรียญ หกสร้อยข้อมือจาก bulgari ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เหรียญรวมทั้งตัวเท่ากับ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาท ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ